ไม่จบง่าย กัมพูชาลั่นเดินหน้าฟ้อง UN กล่าวหาไทยละเมิดสิทธิ กัมพูชาลุกฮือ คณะกรรมการสิทธิมนุษยชนกัมพูชา หรือ CHRC ยื่นคำร้องด่วนถึงสหประชาชาติ ขอให้สอบสวนไทย กรณีที่อ้างว่ากองทัพไทยยิงใส่หมู่บ้านเปรจันจนมีพลเรือนเสียชีวิต1ราย และบาดเจ็บอีก 3 คน CHRC กล่าวหาว่า นี่คือการละเมิดสิทธิมนุษยชนขั้นร้ายแรง และฝ่าฝืนข้อตกลงสันติภาพกัวลาลัมเปอร์ ที่สองประเทศเพิ่งลงนามต่อหน้าสักขีพยานระดับโลก พร้อมยื่นข้อเรียกร้อง 7 ข้อ ให้ไทยยุติการใช้กำลัง ชดเชยเหยื่อ เปิดสอบสวนอิสระ และที่สำคัญที่สุดต้องปล่อยเชลยศึกกัมพูชา 18 นายกลับประเทศ โดยไม่มีเงื่อนไข แต่คำถามคือ สหประชาชาติจะตอบรับหรือไม่ และไทยจะเดินหมากอย่างไรต่อจากนี้ แล้วคุณล่ะ คิดว่าไทยควรตอบโต้หรือยอมเจรจา คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยครับ